วัสดียามเย็นกับท้องฟ้าที่ยังสดใสอยู่ แต่แล้วนะคะวันนี้นะคะยงจะพาเพื่อนๆทุกคนมายังแปลงถั่วฝักยาวที่ออกฝักเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะก็ได้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแปลงถั่วฝักยาวอันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นของเราจนออกดอกกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะ ติดฝักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วนี่นะคะเราก็เก็บผลผลิตส่วนหนึ่งนะคะ ออกจำหน่ายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแปลงเล็กๆนะคะ ที่1ซองสามารถปลูกกินได้นะคะ แล้วก็เหลือจากนี้ก็สามารถที่จะนำเป็นผลผลิตในการขายได้นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเกษตรทำเงินนั่นเองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูได้นะคะ ตามแบบฉบับของ Yonkลงสวนกันได้เลยนะคะสำหรับ การ ทำ คลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นกันมานะคะแล้วบอกเลยนะคะว่า ปีนี้ของเราผลผลิตดกมากๆ โอ้ว้าว แล้วนี่ก็คือ1แถวนะคะที่เราเดินผ่านมานะคะ ซึ่งจะบอกว่าไม่ได้มีแค่ทางฝั่งขวาเท่านั้น ก็จะมีทางฝั่งซ้ายแบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราเก็บทุกวันเลยค่ะ อย่างฝักประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จะยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราเก็บไปแล้ว พรุ่งนี้เช้าน้องก็จะขยายขนาดทั้งความยาวแล้วก็ทางด้านข้างเข้ามาอีกนะคะ เขาเรียกว่าขยายออกสิคะทุกคนจะขยายเข้าหรือว่ายังไง นี่ การทำค้างนะคะ ยงก็ได้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำทั้งหมดกี่แถว 1 2 3 4 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าดกมากๆเลยเห็นไหมคะ ยงถ่ายมุมกว้างให้ทุกคนได้ชมกัน เดี๋ยวเราลองไปดูอีกร่องนึงนะคะ และนี่ก็คือ แปลงถั่วฝักยาวของเรา อันนี้คือแค่แปลงเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแถวที่1แถวที่1ของเรานั่นเองนะคะ แถวที่2แถวที่3แล้วก็แถวที่4อ่ะเราจะพาทุกคนนะคะ เดินช่องทางไหนดี เพราะจะบอกว่าก็ดกทุกช่องทางนะคะทุกคน นี่ค่ะ ออกจนกระทั่งนี่เลยที่ขึ้นอยู่ทางด้านบน แล้วบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะคะ แดดร่มลมตกนะคะ อยู่กับไร่อยู่กับสวนนะคะ ที่ถือว่าเป็นสวนอินทรีย์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสวนของเรานะคะ ปีนี้โชคดีมากๆ เพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะคะ น้องก็ถือว่าออร์แกนิกสุดๆนะคะ แล้วเราก็ไล่แมลงด้วยน้ำส้มควันไม้นั่นเองนะคะ โอ้โห เนี่ย แต่เราก็ยังต้องต่อสู้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะ แต่ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะคะทุกคนเพราะว่าฝักเนี่ยก็สวยนะคะนี่นะคะไม่มีหนอนเลย น่ากินมากๆใครที่คิดเมนูนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดหมูผัดไข่นะคะเมนูผักต้มน้ำพริกนะคะหรือว่ากินผักสดๆแบบนี้เมนูแกงส้มนั่นเองนะคะก็หลากหลายเมนูนะคะสำหรับถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะยงก็ไม่ได้ทำอาหารให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเพราะว่าอยู่ในไร่ในสวนแบบนี้นั่นเองนะคะก่อนที่จะทำอาหารได้นะคะก็จะต้องมีผลผลิตงามๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันก่อนเลยและช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูของการทำเกษตรในบ้านของครอบครัวของยงนั่นเองนะคะ หมดจากฤดูนี้เป็นฤดูแล้งก็คงจะต้องเข้าครัวกันแล้วล่ะค่ะทุกคนโอ้โหทุกคนดูนะแค่หัวมุมตรงนี้ถ้าหลายๆคนทำเกษตรแล้วก็คือเจอผลผลิตแบบนี้เป็นยังไงล่ะคะทุกคนก็อมยิ้มกันเลยทีเดียว นี่ค่ะ แดดร่มลมตกเราก็มาเช็คผลผลิตของเราสักนิดนึงนะคะเนี่ยนะคะตอนกลางคืนก็จะมีฝนตกด้วยนะคะดังนั้นเราก็จะต้องต่อสู้กันกับตัวนี้เลยก็จะมีลานะคะเข้ามาทักทายเราด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเหมือนลาดำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะไม่ใช่ว่าการที่เราพ่นน้ำส้มควันไม้แล้วเราจะยังไม่เจอกับปัญหานะคะเพราะว่าปัญหาต่างๆก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะแต่ถือว่าโดยภาพรวมฝักแล้วก็ผลผลิตของเรานะคะออกมาสวยงามมากๆนะคะก็ฮิวใจสำหรับเกษตรกรหลายๆคนนะคะที่คิดจะลงมือทำนะคะบอกเลยค่ะตัดสินใจได้เลยทุกคนแล้วบอกเลยว่าการได้กินผักจากฝีมือการปลูกของเราเนี่ยมันมีความสุขที่สุดเลยค่ะทุกคนมีความสุขสุดๆค่ะก็ว่าได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะยงก็พาเดินอยู่ในสวนถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังจะแตกยอดใหม่อีกแล้วแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นค้างนะคะ ตอนนี้เขาก็จับตัวกันก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีมือนั่นเองยงเรียกอันนี้ว่ามือนั่นเองนะคะทุกคน แล้วดูนะอันนี้ลองให้ดูเลยว่าความยาวของเขาจะยาวขนาดไหนโอ้โหเกือบถึงจักรแล้ยงแน่ทุกคน ยาวมากๆแล้วบอกเลยว่าเราไม่ต้องใช้สารกระตุ้นอะไรนะคะแค่ดินเราดีดูแลแล้วก็ใส่ใจนะคะ เท่านี้เองก็ได้ผลผลิตงามๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นการกินอย่างมีความสุขด้วยเรากินเองก็รู้สึกปลอดภัยเราขายก็ยิ่งอุ่นใจนะคะ และนี่ก็คือง่ายๆของวิถีของเกษตรทำเงินนะคะ ในเมื่อยงทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการอยู่ในสวนผักเหมือนยงนะคะที่ใครก็ตามนะคะคิดและตัดสินใจที่จะอยู่ในสวนผัก นะคะ ก็ไม่ต้องคิดช้าแล้วค่ะทุกคนลงมือทำกันเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ Yonk ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาอยู่ชมสวนถั่วฝักยาวกับ Yonk นะคะ เราก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอ say bye bye กันก่อนนะคะ bye bye.